พึงทราบแล้วก็นำไปปฏิบัติ ลูกจะคิดว่า ลูกยังหนุ่มอยู่ นานแล้วโขโขกว่าที่จะตายลูกอย่าคิดอย่างนั้น เพราะความตายมันจ้องอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าออก เราจะตายเดี๋ยวนี้ใครจะทราบ ลมหายใจเข้ามันจะออกมาไหมเราก็ไม่ทราบ ลมหายใจออกมาแล้วมันจะเข้าไปหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ พึงพินิจพิจารณาถึงความตายตลอดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำลูกจะทราบเองว่าธรรมที่แท้อยู่ที่นั่น เมื่อปลงธรรมสังเวชเกิดความสลดหดหู่ ไม่อยากก่อภพก่อชาติอีกจิตใจก็จะน้อมเข้าสู่เมืองพระนิพพาน โลกนี้มีอะไรดีก็เกิดก็ตายก็พลัดพรากก็วุ่นวายก่ายกอง คิดว่าโลกแห่งสามีภรรยานั้นเป็นโลกที่ดี ก็มาเห็นว่าสามีภรรยาคนไหนที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็มาเห็นว่าสามีภรรยา คนไหนที่จะหาความสุขอย่างเดียวหาความทุกข์ไม่ได้ ไม่ทุกข์อย่างหนึ่งก็ทุกข์อย่างหนึ่งทุกข์ด้วยลูกด้วยเต้าที่เกิดมาวุ่นวายก่ายกอง ทุกข์ด้วยการด้วยงานทุกข์ด้วยการอยู่การกินทุกข์สารพัดทุกข์มันหาความสุขไม่ได้ เราต้องเข้าใจในเรื่องนี้เพราะชาติปิทุกขา เกิดมาก็ทุกข์แล้วเกิดมาก็มาแก่อีกก็ทุกข์อีกเกิดมาก็มาเจ็บอีกก็มาทุกข์อีกเกิดมาก็มาตายยิ่งทุกข์หนัก หาสิ่งที่ดีๆไม่ได้ เกิดมาก็ทุนหายกำไรก็หมด ไม่มีกำไรที่จะต่อไปได้ พุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อชี้แนะแนวทางสัตว์โลกให้รู้จักคำว่าหยุด ไม่ต้องการ ให้สัตว์โลกนั้นแสวงหา พระองค์หยุดแสวงหาแล้ว เหมือนกับโปรดจอมโจรองคุลิมาน เราหยุดแล้วองคุลิมาน เราหยุดแสวงหาแล้ว เราหยุดทำบาปทั้งปวงมีปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น นี่คำตรัสของพุทธพระองค์กับกับจอมโจรองคุลิมาน ถ้าเรารู้จักคำว่าพุทธศาสนาลูกจะรู้จักคำว่าหยุด เพราะการแสวงหาอยู่ถือว่ามีภพมีชาติ เมื่อหยุด ก็ไม่มีภพไม่มีชาติ ธรรมชาติแห่งใจที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติ เป็น ธรรมชาติหรือเป็นธรรมธาตุที่ไม่มีภพชาติอีก ไม่ใช่สว่างไสวอยู่แบบนั้น ไม่มีการยึดไม่มีการถือ ไม่มีการแสวงหาอะไรอีกต่อไป เพราะไม่มีการฝักใฝ่ ในภพในชาติในการเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะเบื่อหน่ายในภพในชาติ นิพพิทาความเบื่อหน่ายเกิดเมื่อไหร่คำว่านิพพานก็เกิด นิพพิทาเกิดเมื่อไหร่ นิพพานก็เกิดเมื่อนั้น เมื่อนั้นมีนิพพิทาเมื่อนั้นก็มีนิพพาน ถึงจะเป็นสมยวิมุตโต นิพพานชั่วคู่ชั่วคราว หรือหลุดพ้นชั่วคู่ชั่วคราวก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เคยหลุดเคยพ้นเลย นี่การหรือปฏิบัติอยู่ตรงนั้นอยู่จุดนั้น อย่างนั้นอสมยวิมุตโต การหลุดพ้นตลอดอนันตกาล บรมศาสดาเอกสอนให้พวกเราหลุดพ้นตลอดอนันตกาล ไม่ได้สอนให้พวกเราหลุดพ้นชั่วคู่ชั่วคราวถึงจะยกย่องว่าดีแต่ก็ไม่ได้ยกย่องว่าเลิศ เมื่อเธอเป็นนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเธอเป็นสัมมยวิมุตโตอยู่ ก็ขอให้ทำอสมยวิมุตโตให้ถาวรเถิด ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจ หลวงปู่สอนลูกสถานที่เดียวก็คือเมืองพระนิพพาน ทั้งพระด้วยทั้งแม่ชีป้าขาวด้วยอุบาสกอุบาสิกาด้วย อย่าให้ใจเปรตใจผีนั้นออกมาเพ่นพ่าน ความตายมันจ้องอยู่ ลูกไม่ได้อะไรไปเลยผัวเมียไม่มีการได้ไป ลูกเต้าก็ไม่ได้ไป ข้าวของเงินทอง สิ่งต่างๆลูกไม่ได้ไปแม้แต่เม็ดหินเม็ดทรายลูกก็ไม่ได้ไป เม็ดทรายเพียงเม็ดหนึ่งหรือขณะธุลีหนึ่งลูกก็ไม่ได้ไป แม้แต่ร่างกายก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน แล้วได้อะไรไป และทำไมจึงวุ่นวายในการอยู่ วุ่นวายกันสัตว์โลกทำไมจึงไม่มีศีลไม่มีธรรม ธรรม ในพุทธศาสนาเลิศที่สุด ผู้ที่บวชมาก็มาทำลายธรรมวินัย ไม่ประพฤติตนให้อยู่ในธรรมในวินัย เลยไม่ทราบว่าพุทธศาสนาเป็นแบบไหน พอหลวงปู่มาสอนลูกสอนเต้า ลูกอย่าคิดว่าหลวงปู่พาลูกเต้าเคร่งครัดในธรรมในวินัย นี่หลวงปู่ว่าหลวงปู่หลวมที่สุดแล้วเอาลูกเอาเต้านะ ถ้าลูกอยากเป็นคนดีอยากเป็นพระดี ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติตาม นี่ก็ใกล้